หากท่านกำลังหาร้านเติม Robux เติม gamepass หรือหาซื้อ ไอ ดี แมปต่างๆ ต้องนี่เลย Bubbleshop ที่นี่มีบริการหลากหลายและหลายหลากไม่ว่าจะเป็น map Anime Vanguards ที่มีทั้ง ไอ ดี ไก่เพชรหรือบริการเติม gamepass ที่เติมง่ายราคาถูก หรือจะเป็น map บล็อกฟุต ที่มีไก่ตันให้เลือกมากมาย และหากเพื่อนๆไม่มีเวลาฟาร์มทางร้านก็รับฟาร์มเกมอีกด้วย และอีกทั้งในตอนนี้ทางร้านยังมีโปรโมชั่นสุดพิเศษ หากท่านซื้อไก่ตัน map ต่างๆ หรือไก่เพชรในตอนนี้ลดราคาพิเศษพร้อมเพชรที่มีมากกว่าที่การันตีไม่มีเกลือ เติมง่ายเติมไวสะดวกปลอดภัยต้อง Bubbleshop สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับอัปเดตข่าวสารนะครับเกี่ยวกับ Anime Vanguards นะครับหลังจากที่เกมไม่ได้มีอัปเดตหรือว่า Sneak Peek อะไรมาเกือบเดือนนะครับซึ่งวันนี้ก็คือวันที่ สิบเจ็ด ตุลานะครับแต่เดี๋ยวผมจะมาไล่พูดกันตั้งแต่วันที่ สิบหก เลย หรือก็คือเมื่อวานโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ซึ่งอย่างแรกนะครับก็ผู้พัฒนาเนี่ยก็ได้มาพูดเกี่ยวกับจำนวนคนเล่นนะครับ ว่าทำไมคนเล่นเนี่ยจากหลักแสนนะครับเหลือแค่หลักหมื่น ก็คือตอนนี้เขาได้ทำการเริ่มไล่แบนบอทนะครับหรือว่าเป็น ไอ ดี ไก่นะครับ ที่คนเนี่ยเอาไปขายนะครับในเว็บหรือในกลุ่มอะไรต่างๆนะครับ ก็โดนแบนกันทั่วหน้าเลยนะครับ ก็แต่ว่าผู้พัฒนาก็บอกว่ามา macro เนี่ยไม่ได้โดนแบนแต่ว่า macro ก็ยังมีเอ่อก็ยังผิดกฎ Roblox อยู่ก็คือให้ยอมรับความเสี่ยงในการใช้งานเอา ส่วนอันต่อไปนะครับ เมื่อวานเหมือนกันก็คือตอนเที่ยงนะครับเขาเนี่ยได้ส่งได้ลงตารางสีลงมาใน Discord นะครับ ซึ่งผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นระบบธาตุในเกมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ธาตุยังไม่มีในเกม ซึ่งสีส้มเนี่ยน่าจะเป็นไฟหรือเปล่า ส่วนสีฟ้าน่าจะเป็นน้ำ สีเขียวก็คือพืช สีเหลืองก็คือไฟฟ้า ส่วนสีไข่นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนสีดำนี่น่าจะเป็นมืด สีแดงนี่น่าจะเป็นเลือดเลือดออกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ส่วนสีขาวนี่ผมเดาว่าเป็นเหล็ก ส่วนสีม่วงนี่คืออะไรวะ พิษหรือเปล่าครับ ส่วนชมพูน่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับความรัก อันนี้มั่วนะอย่าไปเชื่อ โอเค ส่วนล่าสุดนะครับ วันนี้ตอนตีสามนะครับ ก็ อันนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องดราม่านะครับ ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณน่าจะหลายวันก่อน สองสามวันก่อน ที่เป็นเหตุที่ทำให้เกม อันนี้คือพัฒนาบอกว่าเป็นเหตุที่ทำให้เกมเนี่ยมีการ delay หรืออะไรต่างๆนะครับ โอเค ก็ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากมียูทูบเบอร์นะครับ ชื่อเซนเซคีอีกนะครับ ได้โพสต์แฉผู้พัฒนานะครับ Anime Vanguards นะครับว่าเอ่อโอเคเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน นี่ครับทำคลิปเอาไม่ไม่เปิดอ่ะอ่าคลิปเนี่ยแฉประมาณว่าแบบผู้พัฒนาคนหนึ่งนะครับ หรือว่าอ่าผู้พัฒนาคนหนึ่งเนี่ยได้มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรจะพูดยังไงดีวะอืมเกี่ยวกับเรื่องรักรักเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือแบบกล่าวหาในคลิปนะครับ ว่าเออคนนี้เนี่ยมีแบบรักใคร่เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดอะไรอย่างนี้ เออ ซึ่งผู้พัฒนาเนี่ยก็ได้มาโต้กลับนะครับ ส่งหลักฐานแนบหลักฐานใน Google Doc มาตอนตีสามว่า เฮ้ย มันไม่ใช่อะไรอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ ก็เขาก็เลยได้ยื่นหลักฐานมาว่า เออ ไอ้คีอีกเนี่ยมันมั่ว มันไม่ใช่เรื่อง เออ ไม่ใช่เกิดขึ้นจริง แล้วไอ้คีอีกแม่ง เอ่อคุกคามผู้พัฒนาคนอื่นแบล็กเมลคนอื่นว่าแบบเอ้ย เดี๋ยวกูเนี่ยจะ ไป ทำให้มึงโดนไล่ออกจากโรงเรียนก็คือแบบกล่าวหาอะไรมั่วๆอะไรอย่างนี้ซึ่งเขาก็ได้แนบหลักฐานในหน้าสุดท้ายมาว่าเนี่ยมันเยอะมากก็คือ สรุปคร่าวๆก็คือประมาณนี้แหละว่าเนี่ยครับ ก็คือไอ้คีอีกเนี่ยมัน มีมีหลักฐานพิสูจน์ว่าแม่งอ่ะแบบ คุกคามทางเพศ เอ่อโกหกเป็น blackmailer เหยียดเพศเหยียดศาสนาเหยียดผิว ซึ่งทางทีม Anime Vanguards เนี่ยก็ไม่ได้แบบอยากจะ มีปัญหาอะไรต่อนะครับเพราะว่ามันเสียเวลา แต่ว่า Roblox เนี่ยก็ได้จัดการอะไรเขาแล้วอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคก็ประมาณนี้ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้ แผนการในการปล่อยอัปเดตหรือว่าแผนการในการพัฒนาเนี่ย หยุดชะงักลงก็คืออาจจะมีปัญหาที่ทำให้เกม delay นะครับ ก็คือก็ประมาณนี้ส่วน เวลาประมาณตีสี่ครึ่งนะครับของวันนี้ก็เขาก็ได้ทำการปล่อย sneak peek ตัวละครใหม่มาก็คือเป็นโกโจแล้วครับแล้วก็โจโซนะครับ โจโซหรืออะไรสักอย่างนะครับสองตัวนี้ที่เป็นอัปเดตหน้าคือชัวร์แล้วว่าเป็นอัปเดตจูจูสึแน่นอน โอเค ก็ข่าวข่าวคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากส่วน เอ่อถ้ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบนะครับแต่ว่าผมว่าอัปเดตไม่น่าจะเกินเดือนนี้ โอเคก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมรับฟังนะครับผมขอบ